Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการบ้านพีนัส โครงการอยู่ใกล้ธรรมชาติอากาศแจ่มใสเดินทางสะดวก ตั้งอยู่บนถนนหนองหิ้งเหล่าหลวงเชื่อมต่อหลายเส้นทาง สามารถไปชลบุรีอำเภอบ้านค่ายอำเภอมาบตาพุดและอำเภอปลวกแดง และอยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกสบาย ขนาดพื้นที่ สี่สิบสองจุดสอง ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการบ้านพีนัส โดยเริ่มจากฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลปิยเวชนิคมพัฒนา ขับมุ่งหน้าตรงไปยังถนนหมายเลข สามสามเจ็ดห้า ประมาณ สิบเอ็ดจุดแปด กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนน สองศูนย์สองหก ขับตรงตามทางไปประมาณ ห้าร้อย เมตร โครงการจะอยู่ด้านขวามือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ By J Asset Management.